มาเลเซียกว้านซื้อลูกปลากระพงขาวในประเทศไทยไม่อั้น หลังขาดแคลนหนักเพื่อนำไปเลี้ยงในบ่อดินนะคะ แล้วก็ส่งกลับมาขายตัดราคาปลากระพงขาวในประเทศไทย
ค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเขตหกสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกปลากระพงขาวจำหน่ายให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในกระชัง ทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง ขณะนี้ได้เร่งผลิตลูกปลากระพงขาวให้กับเกษตรกร ผู้เลี้ยงปลาในกระชังในพื้นที่ รวมทั้งเกษตรกรที่ประสบปัญหาในช่วงที่เกิดอุทกภัย ในหลายอำเภอของจังหวัดสงขลา โดยนำปลากระพงขาวไปเลี้ยงทดแทนค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางประเทศมาเลเซียค่ะ ก็มีความต้องการลูกปลากระพงขาวเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะขนาดความยาว สามถึงสี่ นิ้วค่ะ หรือที่เรียกว่าขนาดปลาขุน เพื่อนำลูกปลากระพงขาวไปเลี้ยงในบ่อดินที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซีย โดยติดต่อผ่านมายังเกษตรกรที่มาซื้อลูกปลากระพงขาวที่ศูนย์วิจัยเป็นประจำค่ะ โดยได้แจ้งความจำนงขอให้ผลิตลูกปลากระพงขาว ส่งให้เดือนละ หนึ่งถึงสอง แสนตัวค่ะ เพื่อที่จะนำส่งไปยังรัฐปีนังประเทศมาเลเซีย เนื่องจากในประเทศมาเลเซียค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ขาดแคลนลูกปลากระพงขาวค่ะ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาลูกปลากระพงขาวจากแหล่งเพาะพันธุ์ของกรมประมงที่ผลิตลูกปลากระพงขาวที่มีคุณภาพจากประเทศไทยสำหรับราคาลูกปลากระพงขาวขนาด สามถึงสี่ นิ้วนะคะ ราคาขายตัวละ สิบถึงสิบสอง บาทค่ะ ซึ่งจะมีขายที่ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ โดยเกษตรกรนะคะ ก็มาซื้อลูกปลากระพงขาวขนาด หนึ่ง เซน ราคาตัวละ หนึ่ง บาทค่ะ จากศูนย์วิจัยสงขลา แล้วนำไปเลี้ยงต่อจนขุนได้ขนาด สามถึงสี่ นิ้ว จึงจับขายในราคาตัวละ สิบถึงสิบสอง บาทค่ะ
ค่ะ
ดร.อัตราชัยมงคล นักวิชาการประมงชำนาญการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเขตหกสงขลา ตั้งข้อสังเกตว่า การที่เกษตรกรหรือนายทุนในมาเลเซีย มีความต้องการปริมาณปลาเยอะต่อเดือนขณะนี้ เป็นไปได้ที่เขาอาจมีประสิทธิภาพในการเลี้ยงมากขึ้น แต่สิ่งที่มีผลกระทบตามมาในระยะสั้นนะคะ กับพี่น้องเกษตรกรในบ้านเราคืออาจจะมีการแข่งขันในด้านของราคาค่ะ เนื่องจากมาเลเซียนำเข้าปลากระพงขาวมาขายในประเทศไทย ก็ทำให้เกษตรกรของเราแข่งขันสู้ในเรื่องของราคายังไม่ได้ ยังไงค่ะเกษตรกรของเราค่ะ ก็จะต้องเตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวหาวิธีการเลี้ยงปลาให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น เพื่อสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้ค่ะ
ค่ะ